MCOT Radio.
ค่ะดูแลกันกับจีที่นี่ค่ะในช่วงของ MCOT Variety สารพันสาระเพื่อชุมชนคนเมืองน่านนะคะแล้ววันนี้ก็จะมีแขกพิเศษที่จะมาพูดคุยเรื่องของกิจกรรมดีๆเอามาฝากกันในช่วงนี้นะคะตอนนี้ถ้าใครที่ดูไลฟ์สดนะคะก็จะเห็นแขกรับเชิญอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง3ท่านด้วยกันวันนี้ก็ต้องขอยินดีต้อนรับค่ะท่านผอ.วสันต์วังสารนะคะเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปัวนะคะอีกท่านหนึ่งเป็นท่านรองพรชัยนาชัยเวียงเป็นรองผอ.สพป.น่านเขต2ซึ่งวันนี้ก็มาในนามนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนปัวอีกท่านหนึ่งเป็นคุณพี่อรไทยพิพิธพัฒน์ไพศิษฐ์นะคะเป็นประชาสัมพันธ์สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปัวแล้วก็เป็นประธานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนปัวซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกิจกรรมงานวิ่งของโรงเรียนปัวนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มาทั้ง3ท่านอบอุ่นกันจริงๆเลยนะคะกิจกรรมของโรงเรียนปัวนี่ก็คือว่ามีมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปัวก็เป็นสมาคมที่ เขาเรียกว่าเข้มแข็งแล้วก็เหนียวแน่นมากๆนะคะแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมดีๆอะไรเอามาฝากคุณผู้ฟังกันคะ วันนี้ก็จะให้ท่านผอ.เนาะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมงานวิ่งนะคะซึ่งครั้งนี้จะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ60 ปีโรงเรียนปัวถ้าเป็น เขาเรียกว่าถ้าเป็น ผู้คน อายุ60นี่คือเกินครึ่งแล้วเนาะครึ่งชีวิตแล้วนะคะซึ่งก็มีมาอย่างยาวนานมากๆสำหรับโรงเรียนปัวนะคะก็จะเป็นการ ส่งต่อกิจกรรมงานวิ่งก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานครั้งที่3นั่นเองอยากจะให้ท่านผอ.วสันต์ได้พูดถึงเรื่องราวของวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับสมเนื่องมาจากว่า ปีที่แล้วเราจัดคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าโรงเรียนปัวครบรอบ 59 ปี
ค่ะ
ตอนวันที่ 14 เมษายนนะฮะ2566 ที่ผ่านมา
ค่ะ
ตอนนั้นนะครับทีมงานคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปัวก็ได้ปรึกษาหารือว่าเราจะต้องมีอะไรนะครับเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนโรงเรียนปัว ซึ่งที่มันขาดแคลน
ค่ะ
นะในที่ประชุมก็ตกลงกันว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นมันมีงานศิลปหัตถกรรมที่จังหวัดน่านเป็นเจ้าภาพนึกออกไหมปีน่าจะปี
อืม
65 นะฮะเห็นโรงเรียนต่างๆเนี่ยมาร่วมเนี่ยมีรถ
ค่ะ
ไอ้รถสิบรถอะไรนะรถปิกอัพครูมาบ้างนะครับรถบรรทุกเล็กของโรงเรียนต่างๆ
เออ
ซึ่งความปลอดภัยไม่ดี
ค่ะ
นะแล้วก็ความสะดวกต่างๆนะครับการบรรทุกการเด็กเข้ามาเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีรถ รถมินิบัสนะครับให้กับโรงเรียนน้องๆโรงเรียนปัวเขาไปจัดสถานที่ต่างๆจัดกิจกรรมต่างๆนอกสถานที่หรือไปจังหวัดไปเข้าค่ายต่างๆก็เลยมีมติว่าเราจะซื้อรถมินิบัสให้กับโรงเรียนปัว1 คันในวงเงิน2
ค่ะ ค่ะ
ล้านกับอีก 66,000 บาท
ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็จะมาจัดงานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าโรงเรียนปัวปี 59 ตอนนั้นได้เงินมา1.3 ล้าน นะที่ 14 เมษายนได้1.3
อืม
ล้านแต่มันไม่พอฮะ
ค่ะ
มันไม่พอนะเราก็เลยมาต่อยอดงานเนี้ยงานวิ่งก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานครั้งที่3ซึ่งจะจัดวันที่31ธันวาคม 2566 ซึ่งครบรอบ 60 ปีของโรงเรียนปัวด้วยนะครับ
พอดีเลย
ครับแล้วโรงเรียนปัวของเราเนี่ยมันก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2507 นะเพราะปี
ค่ะ
67 จะครบรอบปี 60 ปีพอดี
ค่ะ
นะก็วัตถุประสงค์ในการวิ่งครั้งนี้นะครับก็คือต่อยอดซื้อรถมินิบัสคันเดิมนั่นแหละซึ่งตอนนี้รถมาแล้วครับรถไปจอดที่โรงเรียนปัวใช้งานแล้วได้2
ค่ะ
เดือนแล้วได้เกือบ2
ค่ะ
เดือนแล้วนะฮะแต่ว่าเรายังจ่ายเงินให้กับบริษัท
อ๋อ ยังไม่ครบ
โตโยต้าไม่ครบนะฮะไม่ครบเหลืออีก
<laughs>
800,000 นะฮะ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว800,000 ก็เลยมีวัตถุประสงค์ตรงนี้ที่จะจัดงานวิ่งก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานเกิดขึ้นซึ่งเป้าหมายของเราคือเอาเงินไปจ่ายค่ารถให้ครบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทางโรงเรียนปัวก็จะได้ใช้รถอย่างสะดวกสบายอันนี้คือวัตถุประสงค์นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกิจกรรมแบบว่าที่จัดขึ้นเพื่อน้องๆโดยเฉพาะเลยนะเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานนะคะอย่างที่บอกไปว่าโรงเรียนปัวเป็นโรงเรียนใหญ่แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีกิจกรรมเยอะมากเพื่อส่งเสริมให้กับน้องๆในโรงเรียนได้มีการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพนะคะกิจกรรมอย่างดรัมเมเยอร์ใช่ไหมคะเห็นบอกว่ามีน้องๆดรัมเมเยอร์จะต้องมีการประกวดอะไรไหมคะ
ครับ ครับ
ต้องเดินทางแล้วแบบว่าต้องนั่งรถคอกหมูแบบเนี้ยมันก็จะดูแบบโอ้ยไม่ปลอดภัยเอาสาวสวยของเราไปขึ้นรถแบบนั้นนะคะ
ครับ ครับ ถูกครับ ซึ่งตอนนี้มินิบัสของเราเนี่ยมันบรรทุกได้รับนักเรียนได้ประมาณ21ที่นั่ง
ก็คือคันใหญ่เลยนะคะ 21 คน
คันใหญ่ครับก็ 2 เท่าของรถตู้นะครับแทนที่เราจะรถตู้ไป2คันก็มินิบัสไปคันเดียว
อืม ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะก็มันสะดวกสบายขึ้น
ค่ะ และนี่แหละค่ะกิจกรรมงานวิ่งก็เลยเกิดขึ้นนะคะเพื่อคนที่รักสุขภาพด้วย
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็เพื่อศิษย์เก่าจะได้มารวมตัวแล้วก็วิ่งออกกำลังกายด้วยกันนะคะพอพูดถึงเรื่องของงานวิ่งพี่อรไทยก็จะมาพูดถึงกิจกรรมในวันที่8วันที่
31 ธันวาคม
31 สำหรับวันที่8ก็คือวันพรุ่งนี้ก็คือวันปิดระบบ
ปิดระบบค่ะที่จะสมัครทางออนไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในFacebook Fanpage นะคะ ปัว School Running
ค่ะ
ค่ะซึ่งจะเปิดหลังจากที่เราปิดสมัครวันที่ 26 พฤศจิกายนแต่ว่ามีคนสนใจนะคะเราขยายเวลาในการที่จะรับสมัครเป็นระบบนะคะ
ค่ะ
ไปถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 8 ธันวาคม
ค่ะ
ค่ะแต่หลังจากนั้นก็คือเราก็คือสามารถที่จะไปซื้อเสื้อนะคะซื้อเสื้อซึ่งมีอยู่2แบบค่ะเป็นคอกลม350 บาทแล้วเป็นเสื้อคอปกเหมือนที่ใส่อยู่
ค่ะ แบบวันนี้เลยใช่ไหมคะ
450 บาท
ค่ะ
450 ค่ะแล้วก็หลังจากปิดระบบนะคะก็อาจจะไปสมัครวิ่งได้ที่โรงเรียนปัวได้อีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการสมัครนะคะ แล้วก็ระยะวิ่งที่เห็นเพจเขาไปสำรวจเส้นทางมาแล้ว เส้นทางสวยมากเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็วิ่งในช่วงวันที่ 31 แล้วก็จะเป็นช่วงที่บรรยากาศของจังหวัดน่านบ้านเราเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ระยะใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องราวของระยะของการวิ่งในครั้งนี้
ใช่ครับการวิ่งมีทั้งหมด4ระยะนะครับ
ค่ะ
3กิโลเมตร5กิโลเมตรแล้วก็10กิโลเมตรแล้วก็ขาแรงก็15กิโลเมตรนะครับ
อันนี้ก็
ตอนนี้ก็ที่จำนวนมากๆหน่อยก็5กิโลเมตรกับ10กิโลเมตรนะฮะ
ค่ะที่มีจำนวนคนสมัครเยอะแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ครับ โดยเฉพาะ5กิโลเมตร500ขึ้นคนขึ้นไปนะครับ500-600 คนนะฮะถือว่าเยอะนะครับกระแสตอบรับดีแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็อยากให้สมัครกันนะฮะมาวิ่งด้วยกันเพื่อสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีรางวัลให้ด้วยใช่ไหมคะสำหรับเรื่องราวของ
ครับมีรางวัล overall ของทุกระยะเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาเวลา โดยเฉพาะ3กิโลเมตรเนี่ยจะมีเฉพาะ12ปีขึ้นไปไม่เฉพาะไม่เกิน12ปีฮะก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเยาวชนนะฮะเด็กๆตัวเล็กๆอายุไม่เกิน12ปีก็จะมีการแข่งขันด้วยนะครับส่วนอายุอื่นๆเนี่ย3กิโลเมตรจะไม่มีนะครับแล้วก็5กิโลเมตร10กิโลเมตร15กิโลเมตรก็จะมีรางวัล
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
overall นะครับมีถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับทุกระยะเนี่ยนะครับก็จะมีถ้วยรางวัลในแต่ละรุ่นแต่ละระยะ5อันดับนะ5อันดับนะครับแล้วก็ในแต่ละระยะ5กิโลเมตร10กิโลเมตร15กิโลเมตรมีเงินรางวัลสำหรับคนที่ได้1ถึง5
ค่ะ
1ถึง3ด้วยนะครับแล้วก็มีเงินรางวัลด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นแล้วขาแรงก็ไม่ควรพลาดรวมไปถึงศิษย์เก่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆที่เข้าไปดูในระบบ แบบว่าสามารถที่จะเช็คได้หมดเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ระบบก็จะมีคุณครูภัคพลนะครับ
ค่ะ
วัฒนะนะฮะตอนนี้ก็เป็นสามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ใช้ในโรงเรียนต่างๆด้วยโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาสีกีฬาภายในก็จะเป็น
อืม
อืม
คุณครูแม็กนะที่ช่วยเขียนออกแบบระบบการแข่งขันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคุณครูที่เก่งแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้ด้วยครับ
ค่ะเห็นบอกว่าเช็คระยะได้ในแต่ละระยะแล้วก็
ก็ ค่ะก็ถือว่าเรามีทรัพยากรนะคะบุคคล
อืม
ซึ่งเป็นบุคลากรของทางโรงเรียนปัวนะคะนอกเหนือจากในส่วนของงานวิ่งก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานครั้งที่3ของโรงเรียนปัวแล้วยังออกแบบโปรแกรมตรงนี้ค่ะถึงการวิ่งของสพปน่านเขต2ที่ผ่านมารวมถึง
อืม
งานก้าวนี้เพื่อน้องนะ
เป็นค่ะเป็นในตัวอย่างของแต่ละที่ที่อื่นๆที่จะสามารถนำไปใช้ได้นะคะแล้วก็บุคลากรส่วนใหญ่ในโรงเรียนนะคะวันนี้ท่านรองบรรจงขอดแก้ววันนี้มาเป็นพนักงานขับรถกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ก็เป็นลูกศิษย์ค่ะพวกเราทุกคนเป็นลูกศิษย์ของโรงเรียนปัวเป็นศิษย์เก่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และในโรงเรียนเราก็พร้อมค่ะบุคลากรโดยเฉพาะในเรื่องของสมาคมศิษย์เก่านะคะซึ่งเราก็ได้มีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเพื่อที่จะจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะ
ค่ะ
ต่อเนื่องมาตลอดทุกๆปีค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในปีนี้ค่ะเป็นการจัดงานวิ่งวันที่31ธันวาคมค่ะซึ่งก็มีแบบเชิญชวนค่ะเชิญมาวิ่ง ท้าลมหนาว และก็เขาดาวณเมืองปัวค่ะ
อืม จะได้เข้าดาวข้ามปีกันไปด้วย
ก็เป็นค่ะใช่ที่เราเลือกวันที่31เพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ที่อยู่ไกลบ้านในช่วงเวลาที่กลับบ้านนะคะในช่วงปีใหม่ก็จะได้มาวิ่งด้วยกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆที่สนใจที่จะมาท้าลมหนาวนะคะโดยเฉพาะเมืองปัวก็เป็นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายนะคะ
อืม ค่ะ
อย่าลืมนะคะ31ธันวานี้นะคะท้าลมหนาวนะคะเขาดาวที่เมืองปัววิ่งก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานครั้งที่3ค่ะ
ค่ะและอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของ การก่อตั้งโรงเรียนนะคะที่มายาวนานถึง60ปีแล้วเราก็พูดกันหลังไมค์เมื่อสักครู่ว่าท่านผอ.ก็เป็นศิษย์เก่า
ใช่ครับ
ของโรงเรียนปัวเช่นเดียวกันรุ่นที่เท่าไหร่นะคะ
รุ่นละ 10รุ่น11ครับ
รุ่นที่ 11นะคะแล้วพี่อรไทยรุ่นที่
ครับ
รุ่น22
โอ้รุ่น27ครับ
22 โอ้ดูแต่ละคนนะคะก็คือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพจริงๆสำหรับโรงเรียนปัวที่
ค่ะ
สะสมแล้วก็ ก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ส่งเสริมให้นักเรียนแต่ละคนมีเป็นโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ยังคงส่งต่อให้กับน้องๆในครั้งนี้ด้วยในเรื่องของกิจกรรมดีๆงานวิ่งเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับน้องๆในการมีรถบัส
ค่ะแล้วท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะท่านรองนิวัฒน์งามธุระท่านก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปัวด้วยค่ะท่านก็ไป้ร่วมกิจกรรมงานคืนสู่เหย้านะคะแล้วก็เดี๋ยวงานวิ่งท่านก็จะให้เกียรติมาร่วมงานกับพวกเราด้วยค่ะ
นะคะ โอ ค่ะ ค่ะเรื่องของงานวิ่งแล้วก็เรื่องของสมาคมที่เข้มแข็งมากๆต้องขอชื่นชมเลยสำหรับสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปัวนะคะซึ่งสมาคมก็มีบุคลากรที่เป็นศิษย์เก่าที่ปั้นขึ้นมากลายเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของจังหวัดน่านบ้านเราในหลายๆคนนะคะแล้วเรื่องของโรงเรียนที่สร้างบุคลากรมามากมายขนาดนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของโรงเรียนกันนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำขวัญต่างๆเรื่องของการปลุกพลังในความเป็น รักของโรงเรียนนะคะความรักโรงเรียนให้กับทุกๆคนที่จะเรียนในโรงเรียนนี้นะคะ ค่ะให้พี่อรไทยพูดเนาะถึงเรื่องของคำขวัญเพราะว่าเป็นศิษย์เก่าที่น่าจะได้รับรางวัลดีเด่นมากๆเลย
ค่ะเราก็รักและผูกพันนะคะกับโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้ อบรมสั่งสอนและสร้างให้เราเป็นคนคุณภาพนะคะที่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่าและสง่างามค่ะตรงนี้เราก็คือภาคภูมิใจซึ่งพวกเราทุกคนนะคะเมื่อเราได้นะคะถึงจุดนี้แล้วเราอยากจะกลับไปทำอะไรสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนนะคะมันก็เกิดกิจกรรมต่างๆขึ้นมานะคะซึ่งโรงเรียนของเราอะค่ะเป็นโรงเรียนนะคะเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ค่ะตอนนี้เรามีนักเรียนอยู่ณปัจจุบันอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
1,923 คน นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีผู้อำนวยการประกวดพยัพสถานเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเรามีสีประจำโรงเรียนคือสีม่วงขาว
ค่ะ
สีม่วงคือเป็นหมายถึงความกล้าหาญความแข็งแกร่งสีขาวนี่คือความบริสุทธิ์ความแน่วแน่นะคะแล้วมีคำขวัญของโรงเรียนซึ่งลูกปัวนะคะลูกเลือดม่วงขาวก็จะรู้นะคะเป็นสโลแกนที่จับใจของเราคือลูกปัวเลือดม่วงขาวรู้เคารพกติกาและหน้าที่นะคะ
อืม
แล้วโดยเรามีดอกช่อม่วงเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งดอกช่อม่วงก็จะบานในช่วงที่ใกล้ๆจะจบการศึกษาค่ะเหมือนกันส่งต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นไปนะคะประมาณเดือนกุมภามีนาจบการศึกษานะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะจัดกิจกรรมคืนสู่เหย้าเหมือนกับกลับคืนมา หาดอกช่อม่วงกลับมาโรงเรียนนะคะกลับคืนสู่ถิ่นค่ะ
ค่ะ
ดอกช่อม่วงก็เป็นความหมายของความอดทนความแข็งแกร่งทนทาน
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆปีเราก็จะมีการจัดงานคืนสู่เหย้า 14 เมษายนของทุกปีด้วยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับเรื่องราวของสัญลักษณ์ของโรงเรียนก็มาอยู่ในเสื้อด้วย
ใช่
เสื้อวิ่งของปีนี้ออกแบบเป็นแบบไหนยังไงนะคะ
ค่ะเสื้อวิ่งออกแบบโดยคุณครูบรุกครูประวินศิลป์สุทธหลวงก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปัวเป็นครูศิลปะนะคะก็บอกว่าเรามีทรัพยากรที่ทรงคุณค่านะคะ
ค่ะ เก่งๆทั้งนั้น
จะเป็นสัญลักษณ์เราเป็นรูปหัวใจนะคะเป็นมือเป็นพลังก็คือพลังปัวยิ่งใหญ่นะคะที่จะทำกิจกรรมดีๆเพื่อให้กับทางโรงเรียนแล้วก็มีเลข60ปีนะคะแล้วก็มีดอกช่อม่วงเป็นสัญลักษณ์นะคะก็คือความเป็นโรงเรียนปัวออกแบบมาเป็นเสื้อนะคะที่มันลงตัวมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการวิ่งนะคะก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานครั้งที่3
ค่ะสำหรับคนที่ไม่มาวิ่งก็สามารถซื้อเสื้อได้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็สามารถที่จะซื้อเสื้อได้ค่ะมีอยู่2ราคาค่ะเป็นเสื้อคอกลม350บาทเสื้อคอปก450บาทค่ะก็หลังจากที่สามารถซื้อทางเพจได้ค่ะแจ้งจำนงว่าซื้อเสื้อนะเป็ดถึงจะปิดเพจในวันพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะเดินเข้าไปซื้อที่โรงเรียนปัวได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และนอกจากเสื้อแล้วนะคะผู้สนับสนุนนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามาวิ่งก็ได้แต่ว่าอยากจะเป็นผู้สนับสนุนซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนปัวนะคะแต่เป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็อยากจะร่วมสนับสนุนให้กับน้องๆโรงเรียนปัวก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ออกเพจออกมานะเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับว่าเลขบัญชีที่จะโอนเข้าสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ประสบความสำเร็จหรือว่าศิษย์เก่าโรงเรียนปัวที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะมาวิ่งครั้งนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็อันดับแรกก็คือซื้อเสื้อนะครับซื้อเสื้อไปแจกให้พี่ให้น้องให้ลูกอะไรก็ได้นะครับตัวละ 350กับ450ตามที่นำเสนอไปอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นสปอนเซอร์ในการจัดงานวิ่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
300 3,000 บาทขึ้นไปเราให้เสื้อ1ผืน
ค่ะ
นะแล้วก็ 5,000 บาทขึ้นไปเราให้เสื้อ3ผืนแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับไปจนถึง 2-3 หมื่นตอนนี้ก็มีศิษย์เก่านะครับผู้ประสบความสำเร็จซึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนปัวของเรานะโอนเงินเข้ามาก็เยอะนะครับเป็นแสนแล้วครับตอนนี้นะฮะก็อยากจะนำเรียนไปยังพี่น้องศิษย์เก่าทุกรุ่นนะครับที่ไม่มีโอกาสจะมาวันที่31นี้นะครับก็ส่งแรงใจส่งกำลังใจหรือส่งทุนทรัพย์นะมาช่วยสนับสนุนนะครับเพื่อเราจะเอาเงิน
ค่ะ อื ม ค่ะ
800,000 นี้ไปให้กับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์
เพราะว่าเหลืออีก800,000 เท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
อีกนิดเดียวต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ
แต่ขออนุญาตย้ำนิดนึงนะคะ
แจ้งข้อมูลเรื่องลิงก์นิดนึง
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตที่จะย้ำนิดนึงนะคะถ้า
ค่ะ
5,000 บาทขึ้นไปสามารถลดหย่อนภาษี2เท่านะคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็สามารถเราก็จะทำป้ายค่ะติดกลางเวทีติดจุดปล่อยตัวนะคะเหมือนประชาสัมพันธ์หน่วยงานองค์กรของท่านด้วยนะคะได้บุญด้วยแล้วก็มาร่วมกันสร้างสุขภาพด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับลิงก์ที่ประชาสัมพันธ์นะฮะเนื่องจากเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพเยอะฮะแล้วก็ปรากฏว่าถูกแฮ็กนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ปวดหัวกันเลยทีเดียว
อืม ใช่เพจของโรงเรียนปัว
นะครับ ปัว School Running เนี่ยนะฮะก็จะมีการ
ค่ะ
report ให้ปิดนะฮะแล้วก็ทีมงานน้องๆประชาสัมพันธ์คุณครูที่โรงเรียนเนี่ยฮะได้ตั้งชื่อเพจใหม่นะฮะชื่อเพจที่จะสื่อสารงานนี้ก็คือลูกปัวก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานนะครับ
ค่ะ
ชื่อเพจนี้แทนนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เห็นเพจมันมีภาพว่าวิวก็
ไปติดตามที่เพจนี้แทน
อย่าเพิ่งไปดูนะฮะ report ช่วยหน่อยนะ report ช่วยแล้วก็ชื่อเพจใหม่ว่าลูกปัวก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของเพจของโรงเรียนนะคะที่ถูกแฮ็กไป
ใช่ครับ
ใครที่แบบกดเข้าไปแล้วก็ช่วยกด report หน่อยอย่าไปกดลิงก์นะอันตรายเนาะ
ครับ ใช่ครับอันตรายมากครับ
ค่ะ
คนที่แฮ็กได้อยู่ที่ต่างชาติฮะแฮ็ก
อืม
น่าจะมีรหัสอะไรเข้าไปแล้วก็ลบผู้ดูแลของเราหมดเลยแล้วก็เข้าไปจัดการแทนอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้ว
อืม
ก็จะแจ้งตำรวจไซเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะ
ค่ะ
กู้คืนมาอย่างไรครับ
ค่ะ
แสดงว่าเพจของเราได้รับความสนใจหรือเปล่า
ก็ ใช่พอใกล้งานวิ่งแล้วเนาะ
ครับใกล้งานวิ่ง
พอใกล้งานวิ่งแล้วก็มาถูกแฮ็กไปน่าจะ
ค่ะ
ครับ
เป็น อีกหนึ่งเรื่องราวของเพจที่ได้รับความสนใจนะคะเขาก็เลยแฮ็กเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันกด report เยอะๆใครที่เข้าไปก็ช่วยกันกด
ใช่ครับ
report นิดนึงนะคะแล้วก็ไปติดตามได้ที่เพจใหม่
ใช่ครับ
ค่ะ
ชื่อเพจว่าลูกปัวก้าวสู่ฝันแล้วก็ข้อนิดนึงวันช่อม่วงบานนะชื่อเพจนี้แทนครับ
เป็น ค่ะ ก็ติดตามได้กันที่เพจนั้นนะคะเอามาบอกต่อกันก่อนเพราะว่าระยะวิ่งเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง4ระยะด้วยกันนะคะก็เลยอยากจะให้โชว์เส้นทางวิ่งนิดนึงว่าจะได้ผ่านตรงไหน แล้วก็จะได้สัมผัสอะไรกันบ้างนะคะสำหรับเส้นทางวิ่งทั้ง4ระยะค่ะ
ครับเส้นทางวิ่ง3กิโลเมตรนะครับวิ่งม่วนๆสนุกสนานนะครับวิ่งไปทาง วัดบ้านปรางตรงวงเวียนฮะแล้วกลับเลยนะครับ3กิโลเมตรก็
ค่ะ
ไม่มีการแข่งขันวิ่งสนุกสนุกใครจะสมัครวิ่งแต่มาเดินก็ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็5กิโลเมตร10กิโลเมตร15กิโลเมตร วิ่งไปเส้นทางเดียวกันนะครับ วิ่งไปทางโรงเรียนบ้านขอน บ้านป่าหัดบ้านขอนนะฮะแล้วก็บ้านท่าล้อคือไกลสุด ขนมจีนแม่วินนะแถวตรงนั้นนะแล้วก็15
อ่า
กิโลเมตรก็กลับมาเลย
ค่ะ
นะครับก็ งานนี้ไม่หลงแน่นอนนะเพราะวิ่งไปแล้วก็กลับ นะครับช่างภาพก็จะรอแต่ละจุดนะฮะมีภาพสวยๆแน่นอนครับ
ต้องไปเนาะไป
ใช่ครับ
เตรียมท่าวิ่งกันได้เลยจะได้แอคท่าแล้วก็ได้ภาพสวยๆกลับบ้านกันนะคะแล้วเรื่องของ
ใช่ฮะ
การจะส่งต่อเรื่องราวของการรับบิบก็ไปรับในวันที่
29-30 ธันวาคมนะคะที่
2 วัน
ห้องประชุมสปคที่โรงเรียนปัว
ค่ะ
ค่ะเปิดรับบีบรับเสื้อทั้ง2วันนะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งเวลาไปวิ่งนะคะสิ่งที่เรามีความสุขคือการได้ค้นหารูปเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราก็จะมีด้านช่างภาพนะคะที่คอยที่จะบันทึกภาพกับสัมผัสของหมอกบรรยากาศนะคะในวันนั้นก็คงจะแบบ
อืม ค่ะ
รู้สึกสดชื่นกับความหนาวเย็นอยู่นะคะ 31 ธันวา
จริงๆแอบไปดูมันจะมีภาพแบบภูเขาเนาะ
ใช่ครับ
เป็นวิวภูเขาแบบสวยมากนะคะ
มีภูเขามีทุ่งนานะคะเป็นธรรมชาติซึ่งสัมผัสกับเชิญชวนนักท่องเที่ยวด้วยนะคะนอกเหนือจากศิษย์เก่าอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้สมัครยังมีเวลาอยู่นะคะเหลืออีกวันพรุ่งนี้นะคะมาสัมผัสอากาศเย็นๆท้าลมหนาวร่วมกันและก็เคาน์ดาวน์กันที่เมืองปัวนะคะพบกันที่สนามโรงเรียนปัวค่ะ31ธันวาคม2566เวลา
ค่ะ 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 ค่ะ
5:30 น.เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ
นอกจากได้ถ้วยรางวัลนะฮะยังมีถ้วยข้าวต้มมีแตงโมมีกล้วยด้วยนะครับ
<laughs>
ไม่กี่วันที่ผ่านมาไปวิ่งของอสมทเนี่ยอาหารอร่อยมากครับแตงโม
อุดม
ค่ะ
นะ
สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ครับแต่งานนี้ก็จะมีจุดอาหารด้วยนะครับ
ค่ะ
จุดอาหารก็เพื่อที่จะให้ครบถ้วนเนี่ยก็จะมีแต่ละระยะ3 กิโลเมตร5กิโลเมตร10กิโลเมตร15กิโลเมตรมีแบ่งเป็นระยะรับรองมีข้าวต้มเพียงพอแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ว่า
ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วเรายังมีนักวิ่งแฟนซี
ค่ะ
ใช่ครับมีรางวัล
มีถ้วยรางวัล
อ๋อ
ด้วยมี
นะคะของนักวิ่ง
เออต้องม
รางวัลด้วย
แฟนซีด้วย
ีค่ะ
นะคะก็เป็นสีสัน
แต่งแบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้ฮะไปสร้างสีสันกันได้ครับใครที่สนใจสมัครครับ
อ่า
ค่ะ
รางวัลก็จะแบ่งเป็นชายกับหญิงใช่ไหมคะสำหรับ
ครับมีรางวัลอยู่5รางวัลฮะ
ค่ะ
ของเงินรางวัลครับ
ถ้าแฟนซีนี่คือหลากหลายค่ะก็คือ
จัดเต็ม ค่ะ
การแต่งกายที่โดนใจกรรมการ5อันดับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ได้รับถ้วยรางวัลค่ะที่โดนใจกรรมการค่ะ
ค่ะ ฟรีสไตล์ได้เลย
ค่ะ
ครับในงานก็จะมีพิธีกร
ค่ะ
พี่อรไทยกับเกณฑวีฮะเกณฑวีที่เป็น
อื ม ดาวติ๊กต็อก
ดารา TikTok ใช่ฮะก็
เป็นเลขาท่าน
เออ
พบกัน
นายกอบจ.
นะครับ
และก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปัว
โอ้นั่นก็อีกหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
ท่านนะคะ
ก็จะมาสร้างสีสันสร้างพลังในการร่วมกิจกรรมด้วยกันครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะร่วมสนับสนุนการจัดงานวิ่งครั้งนี้สามารถที่จะโอนเข้าทางบัญชีนะคะก้าวสู่ฝันวันช่อม่วงบานเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาปัวค่ะเลขที่บัญชี 678-830-1379 678-830-1379 ค่ะ
ค่ะก็สามารถโอนร่วมกันได้เลยนะคะสำหรับการส่งต่อกิจกรรมดีๆเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจิ้นเห็นได้เลยว่าสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปัวเข้มแข็งมากๆเห็นบอกครั้งที่หนึ่งก็ได้ มีห้องคอมพิวเตอร์ม
มีคอมพิวเตีอร์มีห้องเรียนคุณภาพมีสื่อครับให้ท่านนายกได้นำเสนอครับ
ค่ะที่เราได้ช่วยกันมา
ครับก็ เชิญชวนนะครับพี่น้องและก็ศิษย์เก่านะครับที่เคารพทุกท่านนะครับ31นะเช้ามาวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนเย็นแล้วก็เข้าดาวกันนะฮะสำหรับ
ค่ะ
ผลงานของ ทีมงานของสมาคมชุดนี้ซึ่งจะหมดวาระไม่กี่วันนี้หลังจากวิ่งแล้วก็หมดภาระแล้วนะครับ
เขาต้องมอบต่อแน่นอน
ต้องมอบต่อนะครับเสี่ยก้องภพธนวังนะ
ค่ะ
อันนี้เปิดตัวเลยใช่ไหมคะ
ก็จะมาเป็นเปิดตัวเลยนะครับจะมาทำหน้าที่เป็นนายกคนใหม่ต่อ
จะอำลาแล้วเหรอคะ
นะ เพราะว่ามันหมดวาระตามที่กำหนดไว้นะครับ
อื ม ค่ะ
ในส่วนของผลงานนะครับของทีมงานที่เราทำเข้ามาทีมนี้ครั้งแรกเรามาทำรั้วปล่องไข่ให้โรงเรียนปัว
ค่ะ
งบประมาณ 700,000 บาท
ค่ะ
หลังจากนั้นเราวิ่งครั้งที่1นะวิ่งครั้งที่1ได้เงินมา2.6 ล้านมาตอนนั้นฮะก็มาซื้อ
อืม
เครื่องเสียงตลอดโปรเจคเตอร์นะให้กับโรงเรียนปัวทั้งหมด51ห้อง
โทรทัศน์
cover ครบหมดเลย
ค่ะ
นะครั้งที่3ก็มาทำผ้าป่าคอมพิวเตอร์กันได้36เครื่องก็งบประมาณ 700,000 บาท
ค่ะ
นะแล้วรอบสุดท้ายก็คือมา งานมหกรรมศิษย์เก่านะครับ59 ปีที่จบมาในลาน3ก็มาซื้อรถคันนี้นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับเป้าหมายสุดท้ายก็คือ800,000 ที่เราจะมาให้จ่ายให้กับค่ารถเขาให้ปิดให้จบเลยครับเพื่อให้คนใช้รถจะได้
อยากปิดให้จบ ค่ะ
สบายใจนะครับทางสมาคมก็จะส่งต่อรถคันนี้ให้กับทีมงานของโรงเรียนปัวเป็นนิติบุคคลต่อไปนะก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับศิษย์เก่าทุกท่านนะครับและขอขอบคุณนะครับท่านที่ให้การสนับสนุนนะฮะทีมงานของสมาคมศิษย์เก่าของเราตลอดถึงโรงเรียนปัวน้องๆเรียนปัวและก็ทุกคนนะครับที่
ค่ะ
อยากจะมาช่วยเหลือนะครับรักโรงเรียนปัวโรงเรียนปัวเลือดบัวขาวของเรายินดีต้อนรับครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมเนาะที่แบบว่าสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปัวเขาแบบสะสมแล้วก็ส่งต่อให้กับน้องๆซึ่งเป็นประโยชน์มากๆในแต่ละ โครงการที่ผ่านมานะคะแล้วเห็นมีพูดโครงการต่อไปด้วย
ใช่ฮะเพราะว่าหลังจากนี้สมมติว่าเราได้สัก 2-3 ล้านนะฮะหลังจากนี้นะครับโครงการใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ทำออกแบบไปแล้วคือจะทำลู่วิ่งนะลู่วิ่งของสนามโรงเรียนปัวฮะซึ่งเป็นลู่วิ่งแบบระยาง
ค่ะ ค่ะ
แอดฟันนะฮะแอดฟันที่ราคาที่เขาประมาณล้านนิดๆนะฮะตอนนี้เราออกแบบไปดูงานมาเรียบร้อยนะถ้าหากว่าการวิ่งครั้งนี้เงินเหลือนะเราก็จะไป
ค่ะ ค่ะ
cover ตรงนั้นต่อซึ่งนายกสมาคมคนใหม่ก็จะประสานต่อตอนนี้ไปดูงานมาเรียบร้อยหมดฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเงินจะกระเด็นหายไปไหน
ใช่
<laughs> ส่งต่อให้กับน้องๆโรงเรียนปัวแน่นอนนะคะน่าชื่นชมแล้วก็ขนลุกเลยอ่ะมันเป็นพลังของศิษย์เก่าที่ไม่ว่าเป็นรุ่นไหนอ่ะอย่างผอ.เองรุ่นที่11แบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็มาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเด็กๆรุ่นใหม่กันต่อไปนะคะ แล้วก็หวังใจว่าน่าจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดน่านเอง
ครับ
รวมถึงคนต่างจังหวัดเนาะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆหรือว่า ศิษย์เก่าโรงเรียนปัวเองก็ตามนะคะก็สามารถที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะส่งต่อกิจกรรมดีๆแล้วก็พลังดีๆให้กับน้องๆกันต่อนะคะมีอะไรส่งท้ายอีกไหมคะให้ฝากคนละนิด
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางอสมทนะคะซึ่งสนับสนุนทุกครั้งค่ะเรามาออก
<laughs> ในแต่ละท่าน ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
รายการทุกครั้งเลยที่มีกิจกรรมดีๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ช่วยทำสปอตโฆษณาแล้วก็ให้โอกาสนะคะทีมงานได้มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากไปถึงนะคะศิษย์เก่าโรงเรียนปัวทุกท่านทุกรุ่นค่ะเรามาเค้าดาวร่วมกันช่อม่วงยังรอเธอนะคะเชิญชวนทุกท่านได้มาวิ่งท้าลมหนาวเค้าดาวณเมืองปัว
ค่ะ
31ธันวาคมนี้ค่ะ
ครับนอกจากสุขภาพแล้วนะครับทุกท่านยังได้ช่วยเหลือเด็กๆนะฮะก็ช่วยเหลือไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะฮะอย่างน้อยก็มาให้กำลังใจนะครับสั่งซื้อเสื้อมาวิ่งด้วยกันนะครับมาร่วมสนุกด้วยกันครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านครับ
ครับก็เชิญชวนนะครับทุกคนไม่มีโรงเรียนปัวแล้วก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ฮะก็ขอขอบคุณนะครับทางรายการตลอดถึงผู้สนับสนุนตลอดมาครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเหมือนกันทั้ง3ท่านเลยนะคะนี่คือกิจกรรมดีๆที่อยากจะให้ไปร่วมวิ่งกันเยอะๆเพื่อสนับสนุนน้องๆโรงเรียนปัวนะคะแล้วที่สำคัญใกล้ที่จะต้องส่งภาษีกันแล้วนะสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะก็สามารถร่วมบริจาคกันได้เยอะๆหรือว่าจะร่วมวิ่งด้วยกันด้วยก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมงานวิ่งที่จะจัดกันขึ้นในวันอาทิตย์ที่31ธันวาคมนี้นะคะสมัครผ่านทางระบบได้ถึงวันพรุ่งนี้วันที่8หรือว่าจะไปสมัครกันได้ที่โรงเรียนปัวหลังจากนี้ค่ะ
MCOT Radio.